พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผมจะให้ดูนะครับ กบตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้เกือบเท่าฝาหม้อนะครับพี่น้องครับ หม้อก็ใหญ่กลางๆนะครับ มัน